แม่มะลิตั้งท้องอยู่คนหนึ่งชื่อหมูตุ๋น พอเวลาหมูตุ๋นออกมา แม่มะลิตัดสินใจซื้อพัดลมตัวใหม่ เพราะว่าพัดลมตัวนี้ใช้มา 10 ปีแล้ว แม่มะลินอนหลับกับหมูตุ๋น โอ้โหย ผมปวดฉี่มากเลย ทันใดนั้นเอง พัดลมก็มีเลือดบนปุ่มสวิตช์ แล้วก็ฝาพัดลมด้วย หมูตุ๋นโดนเช็คไปพัดลม แต่กลับพัดลมไม่มีเลือด หมูตุ๋นก็ไปล้างหน้า แล้วมีคนวิ่งไปไหน อะไรเนี่ย หมูตุ๋นกลัวแล้วนะ แล้วหมูตุ๋นก็ไปนอนหลับ แม่มะลิตื่นเช้ามา เห็นพัดลมมีสีเลือด เขาบอกว่าเพื่อนบ้านฉัน เขาบอกว่า เพื่อนฉันโดนรถชนไป 5 ปี ลูกเพราะเกิดผีสิงอยู่ในบ้านเราแหละ